สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ 7 เนาะ แอดน่าจะลงวันที่ถูกนะคะ วันที่ 7 เด่นของแอดนะคะ เด่นเป็น 789 ค่ะ วิ่งรูด 78 นะคะ วิ่งรูด 78 สูตรนี้ไม่รู้จะเดินต่อไปได้ไหมนะคะ เพราะว่างวดก่อนก็หลุดนะคะ มันเป็นประมาณงวดหลุดเว้นงวดแล้วนะคะ ตอนนี้มันยังไม่เดินยาวนะคะ เข้าหลุดเข้าแล้วก็หลุดนะคะ งวดนี้ก็ต้องเข้าสิเนาะ อันตรายแล้วค่ะ สูตรนี้แอดไม่รู้ว่ามันจะเดินยาวไหมนะคะ หรือว่าสูตรจะหยุดเดินนะคะ ทุกคนพิจารณากันดูหน่อยนะคะ สูตรนี้เพราะว่ามันเราหลังจากที่มันเดินยาวมาประมาณ10 กว่างวดนะคะ สูตรนี้นี่สูตรหลักที่แอดใช้ค่ะ มันก็มาหลุด1งวดเนาะแล้วก็มาเข้าแล้วก็มาหลุดงวดที่ผ่านมางวดของวันที่5นะคะ จะดูงวดนี้ค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าถือว่าหวยตามตูดงวดที่ผ่านมาเลยนะคะแอดเห็นตัวเจาะแล้วแอดก็เจ็บใจแค้นใจค่ะ มาดูกันนะคะ ตัวเด่นแอดให้789ใครชอบ79ก็ไป79ใครชอบ89ก็ไป89ใครชอบ78ก็ไป78นะคะ เพราะว่าวิ่งรูดแอดให้78นะคะแอดจะให้ตัวหน้าเสมอนะคะ แอดจะดึงเอาตัวหน้าอย่างเงี้ยมาเป็นตัววิ่งรูดนะคะ แต่ว่ามันเด่นทั้ง3ตัวนะคะ งวดก่อนเราก็หลุดทั้งเด่นหลุดทั้งวิ่งรูดหลุดทั้งเจาะค่ะหลุดหมดเลยค่ะหลุดตารางก็หลุดค่ะ มาดูนะคะตัวเจาะ75 76 77นะคะ85 86 87นะคะ95 96 97ก็กำหัวเป็น9เป็น6เอาค่ะกำหัวเป็น9เป็น6เอาค่ะปากกาสีแดงนี่ตัวกลับหัวเลยนะคะ มาดูในตารางสีแดงนะคะ มาดูในตารางสีแดงค่ะมาดูในตารางสีแดงนี่ตารางสีแดงนี่ ถือว่ามันเข้างวดที่เราหลุดนะคะงวดที่ผ่านมานี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างแอดถึงแค้นใจมากไงคะ แอดถึงแค้นใจมากว่ามันหลุด แต่ว่ามันมีสูตรที่เข้า แต่ว่าเราเอาสูตรหลักมานะคะ ก็เลยเจ็บใจมากค่ะ พอเราไปสูตรหนึ่งมาสูตรหนึ่งเนาะ สูตรนี้ก็เข้าหลุดสลับกันนะคะ สูตรนี้ก็เข้าหลุดสลับกันยังไม่เดินยาวนะคะ แต่รอบไหนที่สูตรหลักหลุดสูตรนี้จะเข้าค่ะ เอามาดูสูตรนี้นะคะ สูตรนี้งวดก่อนเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ นี่สูตรนี้แอดทำให้ดูนะคะ ทุกคนอย่าสับสนว่า โอ๊ยทำไมลงหลายสูตรจังนู่นนี่นั่น แอดก็อยากรู้ว่ามันจะออกไหมก็เลยทำให้ทุกคนดูค่ะ ทำให้ทุกคนมาดูกันว่าสูตรระหว่างสูตรนี้กับสูตรนี้สูตรไหนที่มันจะเดินต่อนะคะ สูตรไหนที่มันจะเดินต่อแอดจะได้ยกยอดสูตรนั้นตัดทิ้งนะคะ สูตรนี้อยู่ในขั้นพิจารณาแล้วนะคะ แอดจะให้โอกาสรอบนี้ แต่ถ้า โอ้ยแอดก็กลัวหลุดอยู่นะ แต่ถ้าหลุดแอดก็จะให้โอกาสอีกรอบนึงนะคะ สูตรนี้เข้านะคะ สูตรนี้เข้างวดก่อนทั้งบนทั้งล่างนะคะ สูตรนี้เข้างวดก่อนทั้งบนทั้งล่าง แอดก็เลยทำให้ดูเผื่อใครอยากไปสูตรนี้นะคะ เผื่อใครอยากไปสูตรนี้ดักสูตรนี้นะคะ มาดูกันนะคะ งวดนี้สูตรนี้นะคะ เด่น901นะคะ เด่น901นะคะ งวดนี้ โอ้ยแอดเขียนด้วยดีกว่าเนาะ แอดอยากรู้ค่ะว่าสูตรที่มันเข้างวดก่อนมันจะเดินต่อหรือว่ามันจะหลุดนะคะ แอดก็เลยทำให้ทุกคนดูไปด้วยกันเลยค่ะ ลุ้นไปด้วยกันค่ะ ทุกคนไม่ต้องสับสนนะคะ ยังไงเราก็เอาสูตรหลักกันอยู่แล้ว หรือใครอยากไปสูตรที่มันเข้างวดก่อนก็ไปนะคะ ก็ไปก็แล้วแต่ก็พิจารณากันเอานะคะ แอดทำให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เพราะแอดก็อยู่ในช่วงตัดสินใจเช่นเดียวกันค่ะ ตัดสินใจเช่นเดียวกัน แอดก็ทำตามสูตรให้นะคะ ทุกคนพอบอกหวยหลุดแล้วมีหลายสูตร เอาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ สูตรใดเป็นตาเขา สูตรใดเป็นตาได้เงินเขาน่ะแหม แอดก็บ่แม่นอันนี้ แอดก็ทำให้ดูค่ะ เผื่อว่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ถือว่าหลุดแล้วนะคะ สูตรนี้หลุดงวดที่ผ่านมา ทำแอดจุกนะคะ แอดก็กลัวนะคะ ไม่ใช่ไม่กลัวนะ หลุดมานี่กลัวแล้วนะคะ แอดเริ่มกลัวแล้วนะคะ เพราะว่ามันหลุดงวดเว้นงวดเลยค่ะเนี่ย งวดนี้ตามสถิติแล้วนางต้องเข้านะคะ เพราะว่ามันหลุดเข้า หลุดงวดที่ผ่านมานี่หลุดเนาะ ตอนนี้เป็นสถิติงวดที่เข้านะคะ นี่ สูตรหลักเดินยาวมา10กว่างวด แล้วก็มาหลุด2งวด งวดนี้อยู่ในสถิติที่ต้องเข้านะคะ สูตรหลัก หลุดเข้า โอ้ย หลุดเข้า งวดก่อนหลุด งวดนี้ก็เข้าเนาะ โอ้ย แอดก็เริ่มสับสนแล้วล่ะ สูตรนี้นะคะ งวดก่อนเข้าบนล่าง เด่นที่ 901 ค่ะ งวดนี้ เด่นที่ 901 นะคะ จับคู่เป็น 96 97 98 นะคะ กลับหัวเอานะคะ ทุกคน กลับหัวเป็น 6 เป็นอะไรกันเอา 9 กับ 6 นะคะ 06 07 08 นะคะ กลับ 6 เป็น 9 เอานะคะ แอดว่ามันมา 159 แล้วส่วนมากมันจะมา 1619 นะคะ แอดก็เลยวงกลมให้ สูตรนี้น่าลุ้นมากค่ะ สวยมาก เลขสวยค่ะ แอดว่านะ อันนี้เป็นการเดานะคะ ที่ทำตามสูตรก็ทำให้แล้วนะคะ มาดูในตารางนะคะ มาดูในตารางกันก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขธูปเนาะ บ่แตก 3 ตัวจ้าเถื่อ เลขธูปนะคะ 875 นะคะ อันนี้เป็นเลขตาราง 875 64 6940 โอ้ ตารางงวดก่อนก็ตายนะคะ ตารางงวดก่อน โอ้ ตายสนิทเลย เจอหวยออกตัวเก่าซ้ำหวยเก่าซ้อนนะคะ แอดก็กลัวว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมาออก 3 งวดติดตัวเก่า โอ้ย แต่หวยลาวพัฒนาก็ไม่มีอะไรแน่นอน ขนาดแอดเป็นคนที่กันตัวเก่าตลอดนะคะ ยังพลาดค่ะ งวดที่ผ่านมา โอ้ย มันก็สิออกโพดโพด ออกอยู่แต่อัน 59 69 68 โพดโพบักโม่บักแตง โอ้ย กี่งวดแล้วนี่ ใส่ละเลขธูปลืม 875 นะคะ แอดก็เป็นไข้ได้เดี๋ยวนี้ 875 6940 นะคะ เลขตาราง 875 6940 867 865 847 845 นะคะ 667 665 เอาอีกแล้วนะคะ 665 995 เนี่ยค่ะ 647 นะคะ 645 หวยเรียงค่ะ หวยเรียงมา 2 ตัวเลยนะคะ หวยเรียงมา 2 ตัวเลย 645 กับ 786 นะคะ โอ้ย หวยเรียงมาตัวนี้ ถ้าตัดเล่นในตารางมันจะเป็น 45 47 65 67 โอ้ย ยังไม่หนีจาก 65 67 อะไรนี่อีก 84 64 นะคะ 86 66 ก็กลับหัวเป็น 9 เอาค่ะ 85 65 87 67 นะคะ จะประมาณนี้นะคะ จะประมาณนี้ในตาราง ในตารางข้างนอกก็เป็นตัวรอบนอกที่แอดหาจับเอานะคะ เป็นตัวรอบนอกที่แอดชอบแอดหาจับเอานะคะ เผื่อฟลุกแตก 3 ตัวนะคะ เอาไปพิจารณากันดู ตารางมาเรียง 2 ตัว จ้าจะมาไม่มาเรียง เราก็ถือว่าตามมานานนะคะ เรียงหวยลาวนี่ถือว่าตามมานาน แต่ก็หามาแล้ว 2 งวดนะคะ หามาแล้ว 2 งวดก็มา 859 เนาะ 859 นี่ไม่มางวดก่อน โอ้ ดูตารางสิ 859 นี่เจ้าเบิง โอ้ย ตารางแอดตามตูดหวยได้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวแอดดูก่อน มันมีตารางไอ้นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ย จักอันใดละ แอดลืม เอามาดูเลขดับกันนะคะ เลขดับงวดนี้ให้ไปที่ดับ 2 นะคะ แสดงว่าเลขต่ำดับเหรอ งวดก่อนนี้เลขดับหลุดนะคะ ใครที่ไอ้นี่ก็พิจารณา แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ มันดับที่ 2 นะคะ ดับที่ 2 งวดก่อนนี่ก็ดับ 6 ก็มา 6 เต็มๆ เลยค่ะ งวดนี้ดับ 2 นะคะ เอา ขออภัยเด้อ ลงช้าให้ เป็นไข้ค่ะ เมื่อคืนนี้ตากฝนเก็บแมงเม่าด้วย ตากฝนไปเก็บเห็ดด้วยเมื่อวาน โอ้ ข้อยต้องไปซักชุดนอนอีก จ่มให้เอฟซีนี่เราฟัง ไม่ได้ ชุดนอนพวกนี้แค่เอาไปกวนๆ น้ำเฉยๆ นะคะ บ่ต้องซีเรียส บ่ได้ปั่นเครื่องค่ะ มันสิพัง เสียดาย เอาไว้ใส่จัก 3-4 ปีจั่ง ชุดนอนนี่แอดสิเอาไปกวนๆ น้ำซื่อๆ เนาะ เอาแบบว่าซื้อรอบหนึ่งนี่ใส่ได้จัก 5-6 ปี บู๊ย ชุดละ 100 คุ้มขนาดวะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ รอบนี้ขอให้เราได้คืนนะคะ แตกสามตัว สี่ตัว หกตัวไปเลย โอ้ย แตกเหมือนคักเนี่ย โอ้ย แอดก็แค้นใจคักเด้องวดว่าหั่นนี่ งวดนี้ก็ขอให้เราผ่านไปด้วยดีนะคะ ถ้าแอดถูกทุกคนก็ถูกนะคะ ถ้าสูตรไปดีเราก็ถูกไปด้วยกันนะคะ เอ้า เราบุกน้ำลุยไฟกันมาแล้วเนาะ 16 19 ถ้าสนใจดิ พวกเจ้า เจ้าบ่สนใจบ่ นี่ข้อยวงกลมไว้ เป็นตาเอาขึ้นเม็ดเดียวเถอะ เอา 16 19 ขึ้นเม็ดเดียวทีไรนะคะ เอา 16 19 ขึ้นเม็ดเดียวทีไร ชอบออก 76 79 ทุกทีเลยค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี เอาไปอีหลีละเด้อ สวัสดีจ้า รวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ